คุณครูสมยศ ข้าราชการเกษียณ ผมยังจำชั่วโมงแรกที่ครูสอนได้ ครูบอกว่า จริงๆไม่เคยอยากจะมาเป็นครู แต่เมื่อเป็นแล้วก็ไม่คิดจะเลิก ครูมักสอนเราเสมอว่า การทำงานทุกอย่าง ต้องรู้จักเรียนรู้ตั้งแต่ก้าวแรก ชีวิตของเราทุกคน ก็เปรียบเสมือนไม้ท่อนหนึ่ง อยู่ที่ว่าจะสร้างให้เป็นอะไร ตกต่ำ หรือสูงขึ้น ตอนนั้นพวกเราไม่มีใครเข้าใจสิ่งที่ครูพูด ครูยังเคยพูดติดตลกว่า การเป็นครูอาชีวะ ต้องใช้ชีวิตอยู่ถึง3ที่ โรงเรียน โรงพัก แล้วก็โรงพยาบาล
ครูครับครูครับไอ้ครูตายแล้วครูไอ้ครูตายแล้ว ครูครับ
ทุกครั้งที่ได้ยินคำสอนของครู ทำให้เรารู้ว่า ครู ยังเฝ้าดูเราบินให้สูงขึ้น อย่างมีความสุข
ครูบาอาจารย์ที่ท่านประทานความรู้มาให้อบรมจิตใจ ให้รู้ผิดชอบชั่วดี ก่อนจะนอนสวดมนต์อ้อนวอนทุกที ขอกุศลบุญบารมีส่งเสริมครูนี้ให้ร่ม
พระคุณของครู ไม่มีวันเกษียณ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร